เออ นี่คือความสุข
ไม่อยากจับ
เนี่ยครับ เห็นเพื่อนผมคนนี้มีความสุขผมก็ดีใจครับ ผู้สาวจับมือ
บอกให้รู้ไว้
เออ
หัวใจรักจริง
เออ
ไม่เคย
เต้นเต้นต่อเต้นต่อเต้นต่อ
ให้ใครเสียใจ
เออ
ในตัวผูกพันนี้ เขาเรียกหลายใจ
โอเค เดี๋ยวจัดการให้ ใจเย็น ใจเย็น
ไอ้ตุ้ย มีแต่ไฟแฮงอีหลี มีแต่ไฟแฮงอีหลี
ฮะ
มีแต่ไฟแฮงอีหลี
อ๋อ มีกันหมดเลย ต้องให้หยัง เก็บไป อะไรมาเป็นรีวิว
อยากรีวิวงานเด้อ รีวิวงานเด้อ
มีโอกาสมาอุบลราชธานี มาเที่ยวทุ่งนาผมนะครับ บรรยากาศปิกนิกปาร์ตี้ แคมปิ้งกับน้องๆ โต้ลมหนาวครับ ตอนนี้อากาศเย็นครับ อุบลอากาศกำลังเย็นครับ
โอ้ อยู่ใต้ควันต้นนี่
อยู่ใต้ควัน กล้องเดินมาด้านนี้เดี๋ยวมันโดนควัน เออ หลบควันดิ หลบควันมา หลบควันมา
ควรไหม ควรไหม
นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ นี่คืออัพนะครับ อัพพี่น้องผม เป็นไง โอเคไหม โอเคไหม เยี่ยมไหม เยี่ยมบ่ เยี่ยมบ่ ต่อจากนี้ไปจะให้อัพนะครับ เล่าเรื่องราวความในใจให้ทุกคนฟัง อ้าว เล่า มีอะไรในใจอยากจะเล่า เล่าไป
เรียบร้อย
มึงอย่าเตะ
ลุก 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 เพื่อนลุก
อ๋อ ละกัน ละกัน เออ
ขอมือนะ ขอมือ
ขอมือ ขอมือ ขอมือ
เออ เออ
โอ้ย ได้ผู้บ่าวแล้วบัดนี้
นี่
อ๋อ สิดิ้นบ่ สิดิ้นบ่
บ่ สิเตะแก้วครับ
อ๋อ สิเอาอีกบ่ เอาอีกบ่
บ่ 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 มัน โอ้ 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 โอ้
โอ้ย เตะแก้ว
เตะทั้งกับสีเด่น
จวด จวด จวด
บ่อยากจับคักๆ เลย
เอาจัดไปเพลงเนาะ
เอาเพลงใต้นะ เพลงใต้ที่มึงมักร้องอ่ะ
ตะ ลิ้น
มีความสุขไหม มีความสุขไหม มีความสุขมากๆ เลยใช่ไหม โอเค
นี่เลยจุ้ยแก้ว
นานๆ นะ
แก้ว
อยู่ด้วยกันนานๆ นะ
แก้วสีม่วง
เข้าใจไหม
ว่างเนี่ยเนาะ
นั่ง นั่ง
เศร้าในงานวันนั้น
โอเค นะครับ ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ลมหนาวนี้รักษาสุขภาพนะครับ หาเสื้อหนาวใส่ ผ่านมาอุบลมาทานข้าวที่แวะจอนนี่ซื้อของฝากทานกาแฟที่แวะจอนนี่ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นในเมืองอุบลราชธานี และพิบูลมังสาหาร และอาหารญี่ปุ่นที่พิบูลมังสาหารร้านพิบูลซูชิ สนใจสั่งซื้อของออนไลน์ ฝากทักมาในเพจตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบด้วยครับ สปอตไลท์จิ๋วสินค้าคุณภาพที่กำลังมาแรงตอนนี้ปลาส้มแหนมซี่โครงหมูไส้กรอกอีสาน สนใจทักมาได้เลยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ